อ่ะ Bike Brother มันกว่าคลิปนี้พูดถึงเรื่องราวของ custom รถกันไปแล้ว ตอนนี้มากันถึงโลกแห่งหมวกวินเทจ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าโหหมวกแม่งเก่าอย่างนี้ทำไมราคามันสูงขนาดนี้เพราะพูดถึงว่าหมวกกันน็อกทั่วๆไปอ่ะ
อือฮึ
กับรถทั่วๆไปอ่ะเราก็ดูแบรนด์แล้วก็ดูวัสดุ
ใช่
แม่งคนละโลกกับโลกของหมวกวินเทจเลยถูกต้องป่ะ
ใช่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 
มาพี่มาร์คแฟตบอยบอกหน่อยสิเปิดโลกทัศน์ของหมวกวินเทจให้ฟังหน่อย
โอเคก็ จริงๆแล้วอ่ะมันคือ option นี่หว่าของสาย custom อ่ะ
พูดเป็น option เลย
เป็น option จริงๆมันคือ
โอ้โห
option เลยนะ
เออ
เพราะหมวกอ่ะคุณใส่อะไรก็ได้จริงๆอ่ะมันไม่คือมันเราใส่เพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราก็จริงๆแล้วเราก็สมควรที่จะเลือกที่มันแบบมีคุณภาพถูกไหมครับ
ถูกต้อง
อย่าง
ปลอดภัยมากที่สุดมีคุณภาพมากที่สุด
ปลอดภัยมากที่สุดมีคุณภาพมากที่สุดแต่มันกลับกัน
เออ
จริงๆแล้วอ่ะมันจะบอกว่ากลับกันไม่ได้ต้องบอกว่าก็ปลอดภัยเพราะเมื่อก่อนมันคือหมวกนิรภัยเหมือนกันแต่ใช้ในยุคนั้นไง
เออ อืม
ในยุค 70 60 ไง
เออเออ
เพราะรถที่เราแต่ง custom อ่ะส่วนมากต้องบอกอย่างนี้ครับ
เออ
ในสาย chopper หรือ custom bike ของผมนะ
เออ
ก็คือรับอิทธิพลมาจากอเมริกาเรื่องของไอเดียการแต่งหรือว่า inspiration ต่างๆเราไปงานอเมริกาไปงานต่างประเทศเราเจอ
อืม
builder เราคุยกันเฮ้ยเราเห็นเฮ้ยมันใช้หมวกอย่างนี้เว้ยแล้วก็ถามมันยังไงอะไรยังไง
อืม
พวกความชอบ
อืม
ความที่มันแบบใส่แล้วอะเข้ากับรถอะ พอคล่อมรถแล้วเชี่ยมึงเท่ว่ะ
แบ่งแยกกันว่าหมวกกันน็อกแม่งก็คือแม่งก็ตามยุคตามสมัย
ใช่
สมัยก่อนแม่งอาจจะไม่ได้ดูปลอดภัยมากเพราะว่ารถสมัยก่อนแม่งวิ่งไม่เร็ว
ใช่ อ่ะ
มันก็ตามซีซีรถอะถูกต้องป่ะ
ถูกถูก
กะลงกะลาแม่งก็มาตอนนั้นก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว
อ่า ใช่ อ่าถูก
แต่สมัยนี้มึงมาใส่กะลาแล้วมึง
อ่า
ขี่รถ high performance เงี้ยแม่งก็ไม่ได้
อ่าฮะมันก็ไม่ได้มันต้องเลือกให้เหมาะไงอย่างว่าโอ้โหใส่หมวกกะลาแต่ไปขับ
เออ
R1 เนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วพี่ custom มันคือ ขี่เท่ๆกินลมชมวิวหล่อ
และเอาจริงนะคือรถมึงหล่อแล้วอะถ้าหมวกมึงหล่ออีกเงี้ยโอ้แม่ง
ๆโอ้โหมันจะแบบไอ้
full option
แบบ feel ไอ้ที่นี่เป็น ไอ้ที่นี่เป็น
งี้มาเจาะเลยมาเจาะกันว่าสิ่งที่มาร์คมีหรือว่าที่ศึกษามา
<laughs> อ่า อ่าฮะ ครับ
ที่เรามีอะไรบ้าง
เอาหมวกใช้ผมใช้ประจำก่อนเลยอ่ะ
มา
เขาเรียกว่าหมวก Suffer นี่
Suffer วะ
ใช่ครับมันเป็นหมวกของทหารเยอรมัน นี่หมวกของสงครามโลกครั้งที่สองนะหมวกแท้ๆเลย
โทษนะขอจับหน่อย โหแม่งหนักนะ
หนักนี่คือหมวกทหารจริงๆใช่มาจากเหล็กนี่คือหมวกทหารจริงๆเลยปีก่อนปีหนึ่งช่วงปีประมาณปี1940
นี่คือแม่งทำมาจากเหล็กเหรอ นี่คือใช้ประจำอันนี้
39 อันนี้คือผมจะใช้ขี่กับคันม่วง
โอเค
อันนี้ก็คันไหนก็จะไม่เหมือนกัน
ใครที่ยังไม่เห็นคลิปคันม่วงนะกดลิงก์บนนี้เลยนะ
<laughs> ลิงก์วันนี้เลยครับผม เนี่ยเชื่อไหมว่ามันเป็นคำถามที่ผมเคยถามเพื่อนฝรั่งผม
อืม
แม่งถามผมว่าผมเฮ้ยมึงใส่อย่างเงี้ยมันปลอดภัยเหรอวะ
อืม
แม่งบอกมันถามว่ามึงเคยดูหนังเรื่อง
เอพะ
Saving Private Ryan
เออไรอันเออ
มึงเห็นไหมว่าปืนมันยิงมันยังไม่ตายเลยไอ้เชี่ยดูมันตอบดิ ไอ้เชี่ยเออเว้ยแล้วก็จะไปถามอะไรมันอีกอะ ใช่ป่ะแต่
ก็แม่งเหล็กทั้งดุ้นอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่จริงๆมันมีที่มานะ
อืม
มันมีที่มา
เล่า
การที่เอาหมวก surfer มาใส่ พวก อเมริกันเอามาใช้กับ chopper เนี่ยเพราะว่าคนที่ให้นิยามคำว่า custom culture
อืม
คนแรกเนี่ยของโลกใบนี้คือ Ed Big Daddy Lott ก็คือผู้ที่สร้าง
อืม
Rat Fink
อ่ะ
ไอหนูตัวเขียวๆขึ้นมา คราวเนี้ย เขาเนี่ยไปรบในสงครามโลกถูกไหมครับแล้วเขาก็เป็นกลุ่มทหารที่ชนะ sniper ของเยอรมัน
อืม อืม
ซึ่ง sniper ของเยอรมันอ่ะมันถือว่าอันดับหนึ่งของโลกถูกไหมแต่ถูกกลุ่มอเมริกาอังกฤษรวมตัวกันแล้วก็ปราบได้
อืม
แล้วหมวกเนี้ยมันเป็นหมวกของเขา
อืม
ของทหารเยอรมันนั้นแล้วการใส่เนี่ยเพื่อบ่งบอกถึงชัยชนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วว่าสัญลักษณ์ที่
เออ
อ่ะอันนี้ผมเหลือใบสุดท้ายแล้วก็คือ
เดี๋ยวราคานี้คือขายเหรอ
ใช่พี่เหลือใบสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวครับมาดูราคานะตอนนี้คนคงคิดแล้วเฮ้ยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่วะ
นะฮะ สัญลักษณ์666 สัญลักษณ์
เออ
Iron Cross ที่เอามาใช้จะเห็นนะ West Coast Chopper ใช่ไหม
ใช้
เห็นไหมหลายๆแบรนด์จะเอานี้มาใช้
อืม
ซึ่งจริงๆเป็นสัญลักษณ์ของนาซีนะ
เนี่ยแม่งวินเทจจริงหรือเราทำออกมาให้มันทรงเป็นอย่างนี้
อันนี้ทำให้เป็นวินเทจอันนี้ของญี่ปุ่น
อ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะโอเค
ฮะแต่ว่าทุกอย่างคือ เดิมหมดเลยคือแบบเขาเรียกว่า repro มาจากของแท้
อ๋อ
ใช่สัญลักษณ์ที่ยังแบบมีกับหมวกอะไรพวกเนี้ยน็อตเกาะหัวเนี่ย เห็นไหม
อันนี้คืออันนี้แบบ original
original
ถ้า ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ผมว่า 3-4 หมื่นยังพอหาได้นะ ใช่
ยังพอหาได้
ยังพอหาได้ยังพอหาได้ต้องดูแท้นะ ผมเนี่ยคือถ้าเล่นมันต้องเล่นได้ถึงไง
ถ้าเกิดตัวใหม่ที่ญี่ปุ่นทำใบนั้นอยู่ประมาณราคาประมาณเท่าไหร่
8,000 พร้อมกระเป๋าครับเป็นกระเป๋า limited เพราะว่าอันนี้เขาทำออกมาแค่25 ใบแค่นั้น
8,000เหรอ
8,000 น่าจะใช่นะ
แล้ววัสดุมันคืออะไรวะ
ไฟเบอร์ครับ
อ๋อ เบากว่าแต่แข็งแรง
ใช่ แต่แข็งแรง ใช่ ของยี่ห้อ TT & Co
อ๋อที่เอ็นโคเอ้ยที่นี่ทีเอ็นโคเหรอ
ใช่ครับเห็นไหม
ไม่แต่แรกนึกว่าทีเอ็นโคไม่ทำเฉพาะแนวอย่างนี้ พันนี้ไม่แพงนะ
ไม่แพงไปดู detail แล้วกระเป๋ามันเป็นหนังแท้ด้วยนะที่ให้ไปเก็บอะ
อ่ะ แต่เอาจริง
ใบเนี้ยที่เขาซื้อมาใบเนี้ยตีเป็นเงินไทยใบจริงๆนะที่อยู่กับเขาอะตีเป็นเงินไทยประมาณแสนกว่าบาท
เออ ใบ original นะ
บอย original เพราะที่มันแพงเพราะว่าสัญลักษณ์ตรงเนี้ยสัญลักษณ์666อ่ะกับสัญลักษณ์เนี้ยมันมีอยู่ที่หมวกด้วย
อ๋ออ่ะอ่ะ
นี่ประมาณนี้ครับ
อ่ะงั้นตอนนี้เรามากันที่เราขยับมาจาก Suffer เสร็จปุ๊บ step มา
อ่ะก็มาในขยับมาครับเป็นหมวกที่
ต่อไป
นิยมเลยอ่ะ Arthur Fumer เนี่ยพวกเนี้ยอย่างเงี้ยสาย chopper เนี่ยคาเฟ่ก็เล่น
อ๋ออ๋อขอโทษ
แบรนด์คือ Arthur Fumer จะเป็นแบรนด์ใช่
อ๋ออ่าอ่า
ใช่ก็จะนิยมมากเป็นหมวกปี 5060 เนี่ยก็ดีไซน์น้ำหนักจะหนักครับเนี่ย
อืม
safety เหมือนกัน
อันนี้คือเป็นใบเก่าเลย
ใบเก่าใบเก่าเลยครับ original เลย
ประมาณปี 5060 original
ประมาณครับใช่ครับ 5060 original ผมไม่ได้ขายเลย
ขายป่ะอย่างนี้ อันนี้คือสะสม
หมวกเก่าผมเก็บหมดเลยใช่ครับไม่ได้ขายเลย
แต่เอาจริงๆนะจะมาถามว่าหมวก
ครับ
แบบอย่างนี้แม่ง safe ไหมแม่งโหเชี่ยแม่งหนักขนาดนี้ไม่ safe ได้ไงวะ
หนักหนักมันไม่ใช่แบบหมวกกองแกงจริงๆแล้วมันก็
เออ
safe ได้เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะหายากอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยก็จะมี Iron Cross ผมมาจำชื่อแบรนด์ไม่ได้แต่ผมซื้อมาเนี่ย
ชื่อแบรนด์ ว่า มันเขียนว่าฟิลรีดกลางปี
เนี่ย
อ่า
ประมาณนั้น
ใบพวกนี้เนี่ยปกติราคาเขาจะไล่ๆกันถูกต้องไหมมาร์ค
ก็ครับประมาณ 20,000 30,000 นะ
ยังหาได้อยู่
ยังหาได้อยู่
ก็ประมาณถ้ามี2-3 หมื่นก็อ่ะลองหาดู
ก็ต้องหาได้หาได้ใช่ครับ
โอเค
มา 2-3 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยแพงๆเลยเนี่ย ผมแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ที่แต่ต้องเป็นของแท้นะ อันเนี้ยไม่ใช่ผมบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ อันเนี้ยคือผมเอาหมวก โชย
อ่า
อะไรเอะผมจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกันนะนี่หมวกโชเอะเหรอเนี่ยเอามาทำงี้เหรอ
แล้วก็มาทำใช่ แล้วก็เอามาทำให้เห็นไหมมันจะมีแค่นี้ มีตาให้มองแค่นี้
เดี๋ยวก่อนแล้วตรงนี้มันทำยังไงวะแล้วปกติคือมันโปร่งอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ใช่ครับเราก็โปะ
อ๋อนี่โป๊เอา
ใช่เราก็โปเอาคาดนั่นเสร็จปุ๊บแล้วก็เจาะรูคือจริงๆแล้วอ่ะหมวก แท้ๆเลยนะ
เออ
มันคือ ของเบล
เออ
แล้วใช้แข่งรถฟอร์มูล่า
คือเบลมีรุ่นนี้ออกมา
มีแต่ว่าไม่มีขายนะคือ ต้องบอกว่าเขาก็จะเอาเบลสตาร์เนี่ยผมว่าเบล500หรืออะไรผมจำไม่ได้แล้วก็เอามาทำซึ่งแต่ทำในยุคนะใบหนึ่ง200,000 กว่าบาทนะ
เชี่ยไม่งเท่ว่ะ
แต่คือมันอันนี้เราทำกวนตีนไงเราทำแบบเอ้ยลอกๆให้อันนี้ก็จะเหมาะกับรถอีกคันหนึ่งของผม
นี่ทำใช้เอง
ใช่อันนี้ก็ทำใช้เองไม่ได้ขายครับ
ไม่ขาย ไม่ขายวะ
ไม่ว่างทำอีกใบอะดิพี่
คือแม่งใช้เวลาเยอะ
<laughs> คือ อารมณ์ล้วนๆเลยถ้าไม่มีคือไม่เสร็จอะ
อ่ะงั้นเราไปกันที่
อ่ะ
ใบไหนต่อครับ
ก็เป็น feel อ่ะต่อมาก็เป็นแบบเป็นหมวกของที่เทียนโคเหมือนกันแต่ว่าอย่างเงี้ย custom
อืม อืม
อ่ะก็เป็นแนวทางครับบางคนชอบทรงนี้เฮ้ยแต่สีไม่ชอบว่ะ คุณก็ custom ได้นี่ก็คือการ custom เหมือนกัน
ไปแล้วไป custom ที่ไหนที่นี่ทำเหมือนกัน
ทำเองใช่ที่นี่ผมก็ทำ
ก็คือเอาหมวกมาให้ทำ custom ก็ทำได้
ใช่ก็ทำได้
นอกจากรถแล้ว custom หมวกก็ทำ
ก็ทำหมวกใช่ใช่
ไอใบที่ทำอะไรมั้งครับ
ใบนี้ก็คือหุ้ม คาร์บอนครับ
อ่า
แล้วก็ กั้นลายเดิน pinstripe แค่นี้
เท่าไหร่
ก็ออกมา ทำหุ้มหลักประมาณ 3,000 กว่าบาทครับผมทำ
รวมพินด้วยอ่ะ
รวมพินด้วยน่าจะประมาณ4ไม่เกิน5ตี 5,000 แล้วกันกลมๆใช่
ก็เอาหมวกมา จ่ายประมาณ 5,000ก็ custom ที่คุณอยากได้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มากันที่เบล
ส่วนมาต่อมาก็จะเป็น เบลละเบลนี่ก็คือนิยมครับเนี่ย
แต่รุ่นนี้เราก็เห็นกันนี่หว่า
สาย เห็นแต่สีเขียวจะหายากและแพงกว่าชาวบ้านเขาในถ้าเป็นเบล
เป็นวินเทจป่ะตัวนี้เป็นวินเทจเลยป่ะ
Moto 3นะ Moto 3เป็นวินเทจของอันนี้คือวินเทจหมดเลยไม่มี repro เลยของผมเก็บไม่ได้มี repro เลย
อ๋อ
ครับ ผมชอบเรื่องของดีไซน์เพราะผมดีไซน์รถ
อืม
อย่างเงี้ย ซิมสันเนี่ยดูดิเขาดีไซน์ชิลไม่ได้บิดเพราะความร้อนนะ นี่มันคือมันเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยบิดนะ
มันมีเหตุผลมันไหมวะ aerodynamic อะไรเกี่ยวป่าวะ
น่าจะมีผลแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่สมัยก่อนของซิมสัน
ซิมสันตัวเนี้ยกี่ปีละตอนที่ทำออกมา
โหตัวนี้น่า70 80ประมาณนี้ครับตัวเนี้ย
แม่งยังหนักเลยอะ
หนักหนัก
หนักอักเลยสมัยก่อนนี่คือมันวัสดุมันก็คือเหล็กล้วนๆอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ใช่
สามใบนี้ ราคาเป็นไงมั่ง
ตอนนี้
แบบนี้ สีหายาก
ผมว่าน่าจะมีมา 20,000 นะยังหาได้
20,000 คืออย่างนี้เลยนะ
สภาพนี้ถือว่าดีนะผมว่า
สภาพนี้เลยนะ
20,000 กว่า 20,000 เอามาเนี่ย
อันนี้ต่อ
20,000 นะตี 20,000 ไม่เกิน
เฮ้ยแต่ข้างในมันต้องบุใหม่เนาะ
<coughs> ต้องบุใหม่
ดูดิข้างในแม่ง
ถ้าใช้ก็ต้องบุใหม่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ original ไง
ซิมสันเท่าไหร่
ถ้าซิมสันผมว่าตอนนี้น่าจะมี 20,000 ปลายครับตัวนี้นะ
ก็ จะแพงกว่าเบลด้วยความเก่าด้วยนี่ด้วยมั้ง
ด้วยใช่ครับ detail คือของมันสภาพมันค่อนข้างจะ condition มันค่อนข้างจะดีมาก
โอเค
นะฮะ
เอางี้ไอ้ตรงเนี้ย แม่งเป็นอะไรที่แบบ แตะยากละมันเป็น collector เป็นคอลเลกชันเป็นอะไรอย่างนี้ละเนาะตอนนี้เรามากันถึงหาซื้อกันได้ทุกวันนี้สามารถใช้ได้จริง
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
นะครับที่นี่มีแบรนด์อะไรมั่ง
ผมถือแค่แบรนด์ ตอนนี้เป็นของ Moon Eye กับ TT&Co
ทำ
ที่จำหน่ายอยู่ที่นี่
ไมถึงเลือกสองแบรนด์นี้
ผมชอบดีไซน์
ส่วนตัว
ส่วนตัวครับ น้ำหนักการใส่ safe เรื่องความปลอดภัยเอาตรงๆไหมเราไม่ได้มองเป็นอันดับแรก อันดับแรกคือใส่แล้วกูต้องดูดี ใช่ครับ อันนี้มันคืออันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมบอกก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะที่ T&Co เนี่ยจากประเท
นะฮะ ญี่ปุ่น
ศญี่ปุ่น material ส่วนใหญ่แล้วทำจาก
เหมือนกันทั่วไปครับไฟเบอร์กลาสผสม เป็นผสม ABS บ้าง ผสมคาร์บอนบ้างแล้วแต่
material มันก็ได้ถูกต้องไหม
ใช่ครับอ่าฮะ
ตามมาตรฐานความปลอดภัย
ก็มาตรฐาน SG ก็มาตรฐานสากลเหมือนกัน ใช่ครับ
อ่ะ มาดู ราคาเนี่ย range ราคาของ TT&Co เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไหน
4-5 พันไปถึงแพงสุดน่าจะประมาณ 20,000 กว่าเป็นหนังม้า
อ๋อตอนนี้ขึ้นกับ material ละ
อันนี้ material แล้วไปคุยกัน material แล้วใช่อย่างพวกเนี้ย เนี่ยหนังจากอิตาลีหนังวัวอิตาลีไอ้เงี้ยทำก็แค่10 กว่าใบทั่วโลก
เชี่ยมีเท่าไหร่เนี่ย
ใช่คือเขาไปงานปุ๊บเขาก็จะไปหา material มาทำหมวกเป็นรุ่น
โอ
limited อย่างเงี้ยแล้วก็ข้อดีทำไมผมถึงชอบแบรนด์
้
TT&Co เพราะว่า เรื่องของมันเล็กครับพอใส่มันจะ
อ่า
M คือ M อ่ะแล้วผมใส่ไซส์ M อ่ะมันคือ S M L XL เนี่ยหมวกมันจะเป็นไซส์ไม่เท่ากันหมวก body นอกนะแต่ถ้าพี่ซื้อหมวกที่เป็น
อืม
เบลโชยอะไรแล้วแต่เลย
มันเปลี่ยนข้างใน
มันเปลี่ยนแค่ข้างในอันนี้มันคือ
คือ shelf มันข้างนอกมันก็คือตามไซส์ด้วย
shape เปลี่ยน ตามไซส์เพราะฉะนั้นราคาเราต้องบอกว่าเฮ้ยทำไมTT&Co แพงอย่าลืมว่าเขาเปิดโมนคนละไซส์นะ
อ่า
1โมนต่อ1ไซส์อ่ะโมนหนึ่งเป็นล้านนะ
อืม อืมอย่างนี้เมื่อกี้มาบอกว่ามีแค่10ใบทั่วโลกเหรอ
ใช่ครับ10ตัวนี้รู้สึกสีขาว สีขาวสีเขียวสีแดงเนี่ยจะมีประมาณ15 ถึง 18 ใบนะผมจำไม่ผิด
เท่าไหร่วะ
19,500 นี่ยังไม่ลดตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นอยู่ด้วย
อ่ะโปรเป็นยังไง
ผม 15% ทุกใบตอนนี้
ทุกใบ 15%นะ
15% ทุกใบ
อ่าราคาที่มันสูงเนี่ยเพราะว่ามัน limited ถูกต้องป่ะ
limited ด้วยครับแล้วก็1ใบอ่ะใช้เวลาประมาณ18 ชั่วโมง16 ถึง 18 ชั่วโมง
มัน handmade ตรงไหนมั่ง
พี่เห็นได้ตรงนี้ไหมถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาจะเย็บเข้าหนังก่อน2ฝั่งแล้วก็อัดกาว
เออ อืม อืม
แล้วหนีบให้แน่น
ครับ
ปล่อยกาวแห้ง
อืม
ส่งขายลูกค้า
อ่า
ลูกค้าใช้ไปปีหนึ่งปุ๊บกาวเริ่มหลุดออกจากไฟเบอร์หลุดออกจากสี
อืมอืม
คุณใช่ไหมฮะก็ซ่อมเอาทาแต่นี่ ไม่มีกาว
ใช้
เจาะและเย็บทะลุหมวกเย็บทะลุหมวกเย็บทะลุหมวกเป็นงาน
โอ้
handmade เนี่ยพวกเนี้ย handmade หมดแต่ตรงเนี้ยคือใช้มือเลยอันนี้ยังมีใช้เครื่องก็คือเหยียบแต่ก็ใช้มือนั่นแหละเหมือนงานบ้านเราอะ
อ่า ถ้าสมมุติว่าหนังตัวเนี้ยมันไม่ได้ limited มาจากอิตาลีใช่ป่ะ
ครับ
เรามีรุ่นที่ทรงอย่างเงี้ยแต่ราคาไม่ รุ่นเริ่มต้นอ่ะ
เริ่มต้น เริ่มต้นครับแต่ว่าอันนี้ collab
มูน
กับ Moon Eye ใช่ครับ
มูนอาย อ๋อ
น่าจะราคา
ง่ายๆเลยเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วมันไม่ได้มีการแบบว่าเย็บเข้าไป
ใช่เนี่ยมันก็ไม่มีการเย็บเข้าไป
สรุปรุ่นพวกเนี้ยแม่งแพงหมด
ใช่แพงหมดหมื่นขึ้นหมดหมื่นขึ้นหมด
แพงหมด ราคาเป็น limited หมด
ใช่มี limited หมด
เมื่อ ขึ้นอยู่กับว่าไอ้หนังตรงเนี้ยแม่งเอามาจากประเทศไหน
ใช่
เออ
แล้วก็เนี่ยมันจะมีทั้งแบบแข็งกับแบบนิ่มเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันเนี่ยสีฟ้าอย่างเงี้ยการฟอกฟ้าคือ
อืม
ยิ่งใช้มันยิ่งสวย หนังของเขาอะมันจะไม่ได้หลุดเป็นแผ่นๆเหมือนที่เราเคยเห็นนะครับ
อืม
มันยิ่งมันอะยิ่งใช้ยิ่งมัน
ถามแบบอย่างนี้เลยนะ ไปซื้อญี่ปุ่นถูกกว่าไหม
ซื้อญี่ปุ่นถูกกว่ากันไหมถ้าเดินไปซื้อเลยอ่ะไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินไม่รวมภาษี
เออ
ราคาถูกกว่าประมาณหลัก ไม่เกินพันกว่าบาทถ้าพี่บินไปซื้อที่นู่นอ่ะ18,000 19,000 แต่ถ้า
อ๋อราคาไม่ต่างกัน1,000
ตอนเนี้ยถ้าผมลด 15% อ่ะพี่เดินไปซื้อที่นู่นเท่ากันเลย
ราคาเท่ากับญี่ปุ่นเลย
เท่ากันเลย ยังไงก็เท่า
ที่สำคัญมึงเข้าญี่ปุ่นไม่ได้ด้วย
ใช่
เออ
<laughs> นั่นแหละ
service มารับประกันอะไรยังไงถ้าเสียแม่งอะไรเงี้ยเราเคลมลูกค้าได้ไหมวะลูกค้ามาเคลมได้ไหมวะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องของรอยเรื่องของอะไรพวกนี้เราก็ขัดให้ได้ครับก็มี service ทั่วไปเลยครับแต่ตั้งแต่ผมขายมาตัวนี้ประมาณสัก
โอเค
7-8 ปีผมไม่เคยมีปัญหากับเรื่องหมวกกันน็อกที่เทียโคเลยวัสดุที่ใช้มันมีอายุของมันทุกอย่างมันมีอายุครับ
อืม
ไม่ใช่ซื้อ กูซื้อมา10,000อ่ะกูก็ต้องใช้ยันตายมันเป็นไปไม่ได้รถยังต้องเปลี่ยนเลย
เขาบอกหมวกกันน็อกอ่ะถ้าเกิดเอาผมเคยไปคุยกับอย่างร้านแพนด้าเขาบอกจริงๆอ่ะหมวกตกนี่มึงถ้าจะให้ safe มึงต้องเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่ครับถ้าเป็นนักแข่งอ่ะเขาเปลี่ยนเลย
เออรวมถึงว่าจริงๆมันมีอายุการใช้งานจริงๆ2 ปีแม่งก็ต้องซื้อใบใหม่แล้วถ้าเอา
ใช่ครับใช่ครับ
safety แบบขนาดนั้นนะ
ถ้าเอา safety อันนี้พูดถึงว่าในส่วนของ safety
เอ อ
แต่ส่วนของพวกความสวยงามอ่ะคุณต้องเข้าใจว่ามันทุกอย่างมีอายุของมันมันมีอายุของมัน
อืมอืม อ่ะสมมุติว่าสุดท้ายแล้วสมมติว่าเราไม่ได้เป็นคนนำเข้าเนาะที่ T&Co เราไม่ได้ทำมูลอาย
ครับ
สำหรับคนทั่วๆไปที่เขาอยากจะมาขอคำแนะนำหน่อยในการเลือกซื้อหมวกกันน็อกสไตล์อย่างเงี้ยแต่ budget ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จริงๆแล้วมาตรฐานเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงวะ
อือ อือ โอ้โห
ตอบได้ไหม
มาตรฐานเหรอ
เออเราควรยังไงเอาวัดเอาเงินเป็นหลักเอาความปลอดภัยเป็นหลักเอา material เป็นหลัก safety
ผมว่ามันต้องดูเรื่อง material คือจริงๆอะครับหมวกกันน็อกอะมันมีวิธีการใส่เราต้องรู้สึกสบายไม่ใช่หลวมมากเกินไป
อืม
ใส่แล้วโอเคไหมถามว่าเอาตรงๆไหมผมอะจะให้ใส่หมวกอะไรอะถ้าความคุณขับเร็วอะคุณเมาขับเร็วแม่งตายหมด
อืม อืม
ใส่กับไม่ใส่ค่าเท่ากันถ้าคุณไม่มีสติเพราะฉะนั้นน่ะ
อ่า
มันช่วยได้เพราะฉะนั้นมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งถ้าจะเลือกในราคาที่ drop ลงเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกว่าเอ้ยอันดับแรกมีมอก.ไหม
อ่า อืมอืม
มีมาตรฐานอย่างอื่นรับรองไหม SG มีไหม DOT มีไหม
อืม
ถ้ามองเรื่องของ
safety นะ
ใช่เพราะพวกนี้มันคือผ่านการรับรองถูกไหมครับ
อ่า
นั้นก็ต้องดูอันนี้ก่อน
ครับ
ส่วนบางคนบอกเฮ้ยแล้วถ้าฉันไม่อยากอันเนี้ยแต่ฉัน งบน้อยมากเลยอะแต่อยากได้หมวกดีๆใส่
เออเออ
ผมบอกเลยอินเด็กก็คุณก็ใส่ได้
อืม
ถูกไหมครับเพราะนั่นก็มาตรฐานมอก.เหมือนกัน
อืม มันก็มีสไตล์ของมันเหมือนกันนะ
ใช่มันก็มีสไตล์ของมันคือมันอยู่ที่สไตล์คุณไง
เออ แล้วก็อยู่ที่
ใช่ผม
กำลังทรัพย์
บอกแบบว่าฟันธงไม่ได้ว่าอันไหนแบรนด์ไหนดีหรือว่าอันไหนไม่ดี
อืม อ่ะ
อือฮึ
โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ต้องการหมวกวินเทจ ดีๆนะฮะของแบรนด์นี้เอง TT&Co เนี่ยตอนนี้ที่นี่ก็ลดอยู่ 15%
ครับ
นะโอเคขอบคุณมากมาร์ควันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปรวมกันมันกว่าไม่ใช่สิเดี๋ยวที่หน้าจะไป custom มันกว่าที่ไหนรอติดตามเจอกันใหม่สวัสดีครับ